สมใจอยาก
เข้าคอนะ
มันจะขึ้น อุ้ย
เอาไป
วิ่งไล่งับฟอง แก
แล้วหมุนทำไมล่ะครับเดินยังไงหรอวะเดินได้แค่นี้ เก่งครับผม ได้ไป ลงไปลึกกว่านี้นิดนึงได้
สำลัก
มาทางนี้ สำลักไง ไม่เห่า
วิ่งไล่งับฟองคลื่นแบบนี้ไม่ได้นะ น่ะเห็นไหมมันกระโดดงับฟองคลื่นอ่ะ ทำไมมันทำอย่างนี้
แล้วมันก็สำลัก
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนน่ะเห็นไหมเห็นไหม
สนุกสนุก หนูไม่งับฟองคลื่นสิงั้นเดี๋ยวพาลงไป
อ่ะ ตายตาย
ไป พี่ขาวมา
<laughs> อ่ะอันนั้นก็มีเพื่อนเล่นนะคะ เหมือนหมีขาว เขาไม่ทำอะไรหรอกคุณ เขาแบบมาดูแบบ เขาอะอยู่ชินกับทะเลไงแล้วเขาก็มาดูว่าอีตัวประหลาดเนี้ยมึงไม่เคยเห็นทะเลอ่ะบ้านนอกมากเลยอ่ะ ไอหมาตัวเนี้ย
ให้เขาไปก่อน ให้ปลอดภัย
เนี่ย นะหนุ่มทะเลมาดู หนุ่มชาวเลมาดูมึงมาจากไหนเนี่ย
อันนี้บ้านนอกนะคะไม่เคยเห็นทะเล
บ้านนอกไม่เคยเห็นทะเลเหรอไปคุณลงไปเล่นคุณก็เอาไปเขาไม่มายุ่งหรอก
พอลงปุ๊บเขามองเลยเห็นไหมล่ะ
ก็ลงไปก็จะเล่นก็ลงไป ไป พาว่ายไป ไปตรงนั้นอีกนิดนึงคุณไม่งั้นเดี๋ยวมันว่ายงับฟองไอ้เนี่ย เกลียวคลื่นเนี่ย มันชอบงับคลื่น
ครับมายืนฝั่งนี้มา
ให้มันว่ายอยู่งั้นน่ะ มันจะได้สงบสงบ ได้แล้วมันว่ายอย่างนั้นได้ไม่เป็นไรคุณ
ได้
เออวะ สงบสักที อาการของ พาไปเรื่อยๆแล้วก็พาวนกลับมาทางนี้ พาวนกลับมาเลยคุณ วนกลับมา เอาให้เหนื่อยเอาให้เหนื่อยเอาให้เหนื่อย
มาฝั่งนี้มา
ไม่งั้นเห่ากระจายอยู่เงี้ย
ไปครับ
เนี่ย
มันเป็นกระพุนแต่วะหนี แฟง หนีหนีหนีหรือว่ามีแมงกะพรุนเยอะวะเขาถึงไม่ลงกัน
แมงกะพรุน ก็ใช่ มันมีช่วงนี้จะเป็นช่วงแมงกะพรุนเยอะนิดนึง คุณอย่าให้มันอยู่ตรงฟองคุณต้องเอาลงไปอีกนิดนึง น่ะมันจะไล่งับฟองแล้ว แปงเอ้ย ไม่มีหรอกตรงนั้นไม่มี เอาให้หนำใจแล้ว เดี๋ยวได้อาบน้ำกลับบ้านแล้ว อันนี้ผลพลอยได้จากการทำงาน อุ้ย ให้มันว่ายอยู่งั้นอ่ะ มันว่ายอยู่งั้นอ่ะ ให้มันว่ายขวางไปดิมันขึ้นมาเดี๋ยวมันก็มานั่งงับฟองคลื่นเกี่ยวคลื่นอีกมันเห็นฟองคลื่นไม่ได้นะมันเห็นคลื่นไม่ได้มันจะกระโดดงับอย่างเดียวเลย เอาให้เหนื่อยเอาให้เหนื่อยเอาให้เหนื่อยเอาให้หนำใจ เอาให้เหนื่อยเอาให้หนำใจ
มาเข้ามากลางๆสิครับ กลางตรงนี้
อยากเล่นต้องเล่นให้หนำใจลูก
ไปสิหนูว่าไป หน้าไปทางนู้นสิ
ไม่จมหรอกลูกไม่จมหรอก
มุ่งหน้าไป มุ่งหน้าไปครับ ไหนมาจะ
สนุกสนุกสนุกว้าสนุก